สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะของประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคน สวัสดีพี่น้องปองปายนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีท่าแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ นี่เห็นไหมคะ งามคืออย่างนี้ค่ะพี่น้อง สวยมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอาความสวยงามมาให้ดูมาให้ชมกันนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศเย็นมากๆเลย เรือออกแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เรือลำใหญ่มาก อุ้ยผู้หญิงขับนะเนี่ย ผู้หญิงขับนะคะทุกคน นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเรียนกันดีกว่าค่ะทุกคนดู แล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องเรียนกันดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอาบรรยากาศงามๆสวยๆมาให้ อ่าพี่น้องสุปูสุคนได้รับชมรับฟังพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ อ่าสองโมง บ่ายสองไม่ใช่บ่ายสองสิบแปดโมง แปดโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยค่ะ ไปห้องเรียนกันค่ะทุกคน ไปค่ะ เดินไปนะคะ ไปเป็นเพื่อนตี๋มายนะคะทุกคน <laughs> ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ ขอบอกว่าบรรยากาศดูสิทุกคน โอ้ยพูนะ ตอนเช้าๆมันจะมืดนะคะ เจ็ดโมงเนี่ย ตี๋มายออกมาต้องใส่ไฟสายด้วยพี่น้องเพราะว่ามันมืดค่ะ ไปค่ะ เขาเจ้าไปฮอดโรงเรียนกันหมดแล้วตี๋มายยังมาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่ง อันนี้จะเป็นเรือนะคะ ประมาณเที่ยง อ่ะสี่สิบมันออกเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยงามแท้นะคะ พี่น้องงามอีหลีค่ะ นะคะ เรือนะคะ เรือมันจะออกเที่ยงสี่สิบนะคะ เรือลำนี้ แล้วก็มันจะมีบ่ายสองสิบห้า บ่ายสามสิบห้า แล้วก็ สี่โมงนะคะ เรือจะออกนะ มันมีเวลานะคะ ทุกคน นี่นะคะ ควันออกปากทุยๆนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ <laughs> ประเทศนอร์เวย์อากาศมันก็ หนาวแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ เดี๋ยว ตี๋มายสิไปตัดใส่แก่กันในบ้านอยู่พี่น้องมันงามค่ะ แล้วก็บ่เหี่ยวเร็วพร้อมนะคะ บ่ต้องไปหาซื้อค่ะ ไปแน่เข้าไปแน่ ขึ้นไปเทิงเขาเลย มีแต่ดอกงามๆนะคะ โอ้ปวดหลังพี่น้อง ทั้งปวดหลังทั้งเจ็บท้อง <laughs> เอาเข้าไป โอ้ ขนาดเดินทุกวันนะเนี่ย โอ้โห ร้านนี้เสื้อผ้าสวยนะ เดี๋ยวจะมาดูอยู่พี่น้อง ควันออกปากค่ะทุกคน โอ้ หนาว ปาด หกองศานะวันเนี้ยหกห้าองศาค่ะทุกคน หวังว่าคงจะบ่ติดลบเนาะ เหนื่อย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  เหนื่อยเหนื่อยนะคะ ถึงแล้วนะคะห้องเรียนเรา โอ้ยพี่ดอก ทีนี้เราเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วใช่ไหมคะ โอ้เสืองามเว้ยสิซื้อตีหน่อยอยู่ เราเปลี่ยนทรงผมใหม่ทีนี้ก็จะ เปลี่ยนการแต่งตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อเสื้อผ้ากัน รองเท้าบูทคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กระโปรงโอ้พี่น้องมันมืนค่ะมันมืน อ่ะจับจับจับดูหัวซัก ดู ตาย จอยพอดีค่ะทุกคน ขนาดย่างทุกวันนะเนี่ย ย่างทุกวันยังเหนื่อย ไปค่ะ แดดมีแต่หนาวนะ ไป แต่ไปชง ชงโอวัลตินร้อนๆกินนะคะ นี่นะคะทุกคน <laughs> เสียง เสียงเห่าโอ้พี่น้อง นะคะไปค่ะไปห้องเรียนกัน โอ้ใครขี่รถไฟฟ้ามาเนี่ย จักรยานนะคะทุกคน ต้องคิดอีกอย่างไร มาเรียนนะคะแบกความรู้มา ในกระเป๋าที่โคตรหนักเลยมีแต่ความรู้นะคะทุกคน แต่ในสมองนี่สามสิบ เปอร์เซ็นต์ความรู้นะคะ โอ้ย พี่น้อง เมื่อย ดูน้ำ ถึงแล้วนะคะ Hey, come on. Come on อาลาสมัน ปิดก่อนนะคะ ผู้แลนผู้แลนฟิลิปปินส์ ก่อนมาไม่ได้ โอเคนะคะทุกคน เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ